กราบสวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ nerogamer ที วี นั่นเองนะครับ อยู่กับผม พี่เช็คเช่นเคยนะฮะ กับ map Rock Fruit นะครับอ่ะน้องงงๆกันสินะครับว่าพี่เข้ามาใน map กันทำไมนะฮะกับ Rock Fruit นะฮะก็ไม่ได้เห็นมีอัปเดตอะไรนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เรามาแจ้งข่าวดีมากๆนะฮะสำหรับน้องที่อ่ารับฟังข่าวนี้ไปแล้วจะว้าว จริงเหรอ <laughs> อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ก็คงถ้าเข้ามาเล่น map ทุกวันก็คงจะรู้กันดีนะว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงมาเนาะโอเคก็เดี๋ยวเราจะพาไปให้ดูนะครับว่าเขาเปลี่ยนแปลงอะไรกันมานะก็ใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง nerogamer ของพี่เช็คต่อไปด้วยนะครับโอเคตรงนี้นะครับก็ที่สิ่งที่เปลี่ยนแปลงเข้ามานะครับ ก็จะเป็นจะเป็นจะเป็นอ่า Final Zero นั่นเองนะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้นะครับ Final Zero ก็คือคาเนกิของเราตรงนี้ที่ตัวเกมนะครับเขาได้เอาออกไปตอน เจ็ด วันแรกที่ตัวเกมเปิดตัวอีกรอบหรือ re-release อีกรอบนั่นเองนะฮะตรงนี้ทางแอดมินนะครับให้ทำได้แค่ เจ็ด วันแรกที่เปิดตัวเกมเท่านั้นนะครับ ก็เหมือนตอนนั้นเลยเป๊ะๆนะฮะก็คือเลเวลถึงก็สามารถจะมารับยศตรงนี้ได้นั่นเองนะครับ เป็นยศที่อยู่หน้าเกมนะครับ Badge นะฮะก็คือต้องเลเวลสองล้านก่อนนะครับ ก็คือเลเวล max นั่นเองนะครับ เพื่อจะมารับ Final Zero นะครับ ก็ Final Zero นี่มันดียังไงนะครับ มันดียังไงก็มันเป็นพลังแฝงของ skill ของบางตัวที่แอดมินเขาเพิ่มเข้ามาอย่างเช่นโกโจสามารถใช้มุราสเดี๋ยวลิ้นพันใช้มุราสกิอันใหญ่ครับอ่าที่สามารถระเบิดพลังอ่าเลือดของฝั่งตรงข้ามไปลดลดไปครึ่งหนึ่ง หรือว่าจะเป็น aizen นะครับที่สามารถใช้ท่านั่งเก้าอี้ได้อ่าอย่างเช่นพวกนั้นเป็นต้นนะครับ หรือว่าจะเป็นเลลี่นะฮะเลลี่ที่กด skill F ที่แบบไม่ไม่ใช่เลลี่ไม่มีโทษ <laughs> อ่ะก็ประมาณนั้นนะครับ ก็เป็นพวกอ่า skill พิเศษนะครับที่คนที่ไม่มี Final Zero ได้ไปนั่นเองนะครับ ก็คนที่มี Final Zero ก็จะได้ skill พิเศษต่างๆนะก็ก็ก็จะน่าพี่ว่านะจะต้องมีมาม่าแน่นอน ตอนนี้คงต้องมีมาม่านะครับ เพราะว่ามีน้องๆหลายๆคนนะครับที่อ่าบ่นกันนะครับว่าจะเป็นเรื่องของอะไรอะ <laughs> พี่ผมซื้อเกมไปผมซื้อ game pass ไปแล้ว แล้วเพิ่งเอา add เข้ามาเนี่ยต้องมีแน่นอนนะพี่ว่านะครับเพราะน่าจะเกิดปัญหากันขึ้นนิดนึงแหละนะครับแต่ก็อ่าก็ add มามันก็ดีนะครับ ดีสำหรับน้องคนที่แบบเพิ่งเข้ามาเล่นหรือว่าอ่าเข้ามาเล่นแล้วก็จะมาถามในช่องพี่ว่าอ่าพี่ครับทำไมอ่าผมกด skill F ไม่ได้ครับทำไมผมกด skill พิเศษไม่ได้ครับ ก็นี่แหละครับ เป็นสาเหตุหลักที่อ่าน้องๆกด skill กันไม่ได้นั่นเองนะก็จะเป็นอ่ายศนะครับ Final Zero นั่นเองนะครับอ่าประมาณนี้นะครับ เรามาบอกเกี่ยวกับอ่าสิ่งที่อัปเดตเพิ่มเข้ามานะครับ นิดนึงนะครับผมอันนี้น้องอะไรเขา กดอะไรเข้ามานะครับ <laughs> กดกดเทรดเข้ามาด้วย <laughs> แล้วเขาเขาคงจะไม่รู้ว่าพี่อัดคลิปอยู่นะ โอเค thank you ครับ อ่ะนะฮะก็ยังเดิมนะฮะหลายๆคนนะฮะที่เข้ามาดูคลิปพี่นะครับอย่าลืมกดไลค์กันให้ด้วยนะครับก็ถ้าเห็นพี่ไลฟ์เกมอะไรก็สามารถเข้ามาร่วมพูดคุยนะฮะมาร่วมสนุกเล่นด้วยกันกับพี่ได้นะครับก็ถ้าเป็น map อะไรแบบเช่น Rock Fruit เอย World Peace เอยหรือว่าจะเป็น map แนวอ่าแบบอะไร Rock Fruit นะฮะเป็นแนว One Piece ที่แบบรวมอนิเมะต่างๆนี้ก็สามารถเข้ามาร่วมเล่นด้วยกันได้มาขอของมาอะไรได้นะครับก็ก็ถ้ามีก็จะให้นะครับอันไหนที่ไม่มีพี่ก็จะบอกไปว่าเออไม่มีหรือว่าอันไหนที่จะให้ไม่ได้ก็จะบอกว่าให้ไม่ได้นะครับก็จะมีกิจกรรมแจกของอะไรพวกนี้ด้วยนะก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับก็วันนี้ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ละกันนะครับไว้ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้กราบสวัสดีจ้าบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บจุ๊บหมวจุ๊บหมว
<laughs>